จีนประกาศศักดาอีกครั้ง แสนยานุภาพล่าสุด ระเบิดเวที Dubai Airshow 2025
ทั้งโดรนโอเมน วิงลง X และ L-15A มาเต็มทุกลำ
เริ่มจาก Omen VTOL โดรนขึ้นลงดิ่งรุ่นใหม่ที่หลายประเทศอยากได้มากที่สุดตอนนี้
ต่อด้วยวิงลง X โดรนโจมตีพิสัยไกล AI เต็มระบบ ยิงแม่น บินนานราคาถูกกว่าตะวันตกครึ่งหนึ่ง
และนี่ L-15A รุ่นใหม่ เปิดตัวครั้งแรกของโลก จีนบอกเลยว่า พร้อมชนของอเมริกาแบบซึ่งหน้า
นี่คือเกมอำนาจใหม่ ไม่ใช่แค่โชว์ของ แต่คือการยึดหัวหาดตลาดอาวุธโลก
อย่าลืมกดติดตาม PT Story เรื่องราว เรื่องเล่า ข่าวจริง ข่าวใหม่เข้มข้น รู้ก่อนใคร กดติดตามไว้
แล้วพบกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ